บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF นะครับก็มีการดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรนะครับต่อกับชุมชนและสิ่งแวดล้อมและล่าสุดก็ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามีการเปิด Green Farm นะครับฟาร์มสุกรรักโลกและฟาร์มอัจฉริยะหรือว่าที่มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า Smart Farm ครับก็เป็นการโชว์กระบวนการผลิตเนื้อหมูปลอดสารและก็เป็นการยกระดับความปลอดภัยเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้บริโภคมุ่งสร้างอาหารมั่นคงอาหารอย่างยั่งยืนติดตามได้พร้อมกันจากรายงานนี้ครับ
CPF มีโมเดลฟาร์มที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราเรียกว่า Green Farm เห็นได้ว่าพื้นที่บ้านพักซึ่งอยู่ด้านหน้า จะปลูกต้นไม้ จัดสวน โดยรอบพื้นที่มีสระน้ำทำให้มีความเป็นธรรมชาติ ร่มรื่น น่าอยู่ พนักงานก็รู้สึกเหมือนได้มาพักผ่อนที่รีสอร์ทไปด้วย เรามีบ้านพักสำหรับพนักงาน พักในฟาร์มทุกคน ซึ่งจัดเตรียมไว้ให้เป็นอย่างดี สำนักงานก็ปรับภูมิทัศน์ จัดสวนให้สวย สะอาด และเรียบร้อย เมื่อเข้ามาด้านในเขตฟาร์ม ก็มีระบบป้องกันโรค สเปรย์ฆ่าเชื้อคน และอุปกรณ์ทั้งหมด เมื่อเข้ามาด้านในโรงเรือน จะเห็นว่าอาหารจะส่งผ่านท่อเข้ามาในโรงเรือน ด้วยระบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้คนให้อาหารเลย และมีความแม่นยำสูง ทำให้แม่สุกรทุกตัวมีอาหารกินอย่างเพียงพอ แม่สุกรจะอยู่ในคอกรวม มีอิสระในการเดิน กินอาหาร น้ำ และนอนพักผ่อนได้เต็มที่ตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ เมื่ออุ้มท้องครบกำหนด แม่สุกรจะถูกย้ายมาอยู่ในโรงเรือนคลอด ซึ่งแม่สุกรจะถูกแยกไว้ให้อยู่ในซองเป็นรายตัว มีพื้นที่สำหรับคลอดลูก และแบ่งพื้นที่ไว้สำหรับลูกสุกรโดยเฉพาะ ซึ่งลูกสุกรสามารถเข้ามากินนมจากแม่ได้ตลอดเวลาที่ต้องการ มีพื้นที่สำหรับกกลูกสุกร มีทั้งไฟและแผ่นรองเพื่อให้ความอบอุ่นในช่วงอากาศหนาว ให้ลูกสุกรพักผ่อนและเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ จนลูกสุกรอายุครบ ยี่สิบห้า วันก็จะหย่านม แล้วย้ายไปเลี้ยงต่อในโรงเรือนสุกรขุน ซึ่งเป็นโรงเรือนระบบปิด ปรับอากาศด้วยการระเหยของน้ำ มีเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิ ความชื้น ความเร็วลม และปรับได้แบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้คน ช่วยลดกลิ่นเหม็นและแมลงวัน ควบคุมสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือน ทำให้อยู่สบาย จึงมีสุขภาพดี และยังป้องกันโรคจากภายนอกเข้าสู่พื้นที่เลี้ยงด้วย เรามีระบบให้อาหารอัตโนมัติที่สามารถตรวจวัดการกินอาหารได้ทุกวัน มีระบบส้วมน้ำ แยกพื้นที่ขับถ่ายอย่างเหมาะสม มีน้ำกินอย่างเพียงพอ และมีมิเตอร์ตรวจวัดการใช้น้ำอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นฟาร์มอัจฉริยะหรือ smart farm ติดตั้งเซ็นเซอร์ ตรวจจับเสียงไอของหมู เสียงไอจะถูกส่งไปยังโปรแกรมประมวลผลอัตโนมัติ เพื่อให้สัตวบาล สัตวแพทย์ ได้ประเมินสุขภาพและการรักษาต่อไป ทั้งหมดนี้เราควบคุมผ่านกล้อง ซี ซี ที วี ที่มีความละเอียดคมชัดสูง สามารถซูมได้ทุกตำแหน่งที่ต้องการ โดยมีการแสดงผลและวิเคราะห์ข้อมูลในฟาร์มแบบทันที สามารถบันทึกข้อมูลเก็บไว้เพื่อเรียกดูย้อนหลังได้อีกด้วย เป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทันสมัยและระบบอัตโนมัติ ทั้ง ไอ โอ ที ช่วยควบคุมการทำงานทางไกล และปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ที่ฟาร์มยังมีระบบไบโอแก๊ส ซึ่งนำมูลสุกรมาหมักให้เกิดแก๊สชีวภาพ เพื่อนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า เพื่อใช้ในช่วงกลางคืน รวมทั้งติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ฟาร์ม เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์สำหรับใช้ในช่วงเวลากลางวัน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายจากการซื้อไฟฟ้าจากภายนอก ลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก และยังสามารถนับเป็นคาร์บอนเครดิตจำหน่ายได้ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เราบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนตลอดห่วงโซ่การผลิตด้วยหลักการ สาม อาร์ คือ Reduce ลดปริมาณการใช้น้ำ Recycle นำน้ำกลับมาใช้ใหม่ และ Reuse นำน้ำมาใช้ซ้ำ โดยนำน้ำจากระบบไบโอแก๊สและผ่านการบำบัดจนเป็นน้ำที่มีคุณภาพกลับมาใช้ ช่วยลดการใช้น้ำดิบจากแหล่งธรรมชาติ สำหรับน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้ว เรียกว่าน้ำปุ๋ย นำไปใช้ประโยชน์ต่อ เช่น รดสนามหญ้า ต้นไม้ และแบ่งปันให้เกษตรกรบริเวณใกล้เคียง ช่วยให้พืชเจริญเติบโตเร็ว ผลผลิตดี มีปริมาณเพิ่มขึ้น และลดต้นทุนค่าปุ๋ยเคมี สอดคล้องกับความมุ่งมั่นของ ซี พี เอฟ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ มุ่งมั่นดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ฟาร์มและชุมชนอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน